สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราอยู่กันที่ตำบลเขาพระหมู่ 12 นะคะ คลิปนี้ Taew พามาชมบ้านสวนบนเนื้อที่ 2 ไร่ค่ะ ราคา 7 ล้านบาท วิวเขาสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบริเวณด้านในกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะคะ ด้านหน้าก็จะเห็นวิวเขาสวยๆชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ เป็นถนนคอนกรีตเข้ามาจากถนนหลักประมาณ 100 เมตรค่ะ เป็นประตูรั้วรีโมทนะคะ ประตูทางเข้า เข้าไปด้านในแปลงแรกก็จะเป็นแปลงสวนผลไม้ค่ะ ซึ่งเจ้าของก็มีปลูกกล้วย ปลูกทุเรียน ปลูกมังคุดไว้ค่ะเดี๋ยวเราไปชมบริเวณด้านในกันนะคะ ซึ่งแปลงนี้จะมีเนื้อที่ทั้งหมด 2 ไร่ มี 2 โฉนดค่ะ ด้านหน้าจะมีพื้นที่ 1 ไร่ปลูกผลไม้ ส่วนด้านในนะคะอีก 1 ไร่เป็นแปลงที่ปลูกบ้านค่ะ ช่วงที่ Taew มาถ่ายทำนะคะ ช่วงนี้หญ้าอาจจะดูแห้งๆหน่อยนะคะ แต่ว่าพอฝนตกลงมาแล้ว เดี๋ยวหญ้าก็จะเขียวสดชื่นเหมือนเดิมค่ะระบบน้ำของสวน ท่านเจ้าของได้เดินระบบน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถลดน้ำอัตโนมัติได้เลยค่ะ เดี๋ยว Taew จะขึ้นรูปที่หน้าจอให้นะคะ ในช่วงที่หญ้าเขียวๆสดชื่นค่ะ ซึ่งสวยงามมากๆ ท่านเจ้าของได้ให้คนดูแลไว้ตัดหญ้าไว้อย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยว Taew ขึ้นที่หน้าจอให้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราไปชมแปลงที่2กันค่ะ ซึ่งแปลงที่2นี้จะเป็นแปลงบ้านค่ะ มีพื้นที่1ไร่ อย่างที่ Taew บอกนะคะ ทั้งหมดจะมีพื้นที่2ไร่เต็มค่ะ ด้านหน้าก็จะมีพื้นที่1ไร่ที่ปลูกผลไม้ อีก1แปลงด้านหลังก็คือ1ไร่ที่ปลูกบ้านไว้ ด้านหน้าของบริเวณบ้านจะเป็นสนามหญ้า แล้วก็มีศาลานั่งเล่นมองเห็นวิวเขาสวยๆเลยนะคะบ้านจะมีทั้งหมด2หลังค่ะ 1หลังก็จะเป็นสไตล์ลอฟ 2ห้องนอน มีห้องครัว มีห้องน้ำค่ะ อีก1หลังก็จะเป็นบ้านไม้น็อกดาวน์ ก็จะมี1ห้องนอน มีห้องน้ำ แล้วก็มีแอร์ด้วยค่ะ พื้นที่ตรงบริเวณด้านหน้าของบ้านนะคะ เราสามารถมองเห็นวิวเขาสวยๆชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็มีพื้นที่อีกอย่างกว้างขวางนะคะ เราสามารถที่จะปลูกบ้าน หรือว่าจะทำเป็นลานกางเต็นท์ ลานแคมปิ้งได้อีกค่ะ มองเห็นวิวเขาสวยๆเลย เห็นไหมคะทุกคน ในพื้นที่ของแปลงที่2นะคะ เจ้าของก็ได้ปลูกต้นไม้แล้วก็ทำเป็นรั้วไว้ ตัดตกแต่งไว้อย่างสวยงามค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะคะ ซึ่งฝั่งทางด้านนี้จะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือค่ะ ถ้าเกิดว่าเราหันหน้าเข้าหาบ้าน เข้ามาจากประตูรั้วนะคะ หันหน้าเข้าหาบ้าน ฝั่งทางด้านนี้จะอยู่ซ้ายมือค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นบ่อน้ำ ซึ่งบ่อน้ำตรงนี้นะคะ เป็นบ่อน้ำสาธารณะค่ะ เราสามารถใช้น้ำได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็น้ำไม่มีวันแห้งค่ะ น้ำมีตลอดทั้งปีค่ะ บ้านสวนหลังนี้นะคะ มีพร้อมทุกอย่างเลย น้ำพร้อมนะคะ น้ำใช้จะเป็นน้ำประปาหมู่บ้านค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นน้ำรดน้ำต้นไม้ แล้วก็ใช้น้ำจากบ่อได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ไฟฟ้าพร้อมค่ะ แค่ลูกค้า แค่เจ้าของใหม่หิ้วกระเป๋าเข้ามา เราก็สามารถอยู่ได้เลยนะคะ หิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้ามาได้เลย เห็นวิวเขาสวยๆ พื้นที่หน้าบ้าน เจ้าของใหม่จะทำอะไรเพิ่มเติมอีกก็ได้ ไม่ว่าจะปลูกบ้านหรือจะทำเป็นลานกางเต็นท์ค่ะ ต่อไปค่ะ เราเข้าไปชมบริเวณด้านในของตัวบ้านกันนะคะ อย่างที่แต้วบอกบ้านจะมี2หลังค่ะ เป็นสไตล์ลอฟ1หลัง แล้วก็เป็นบ้านน็อกดาวน์1หลังค่ะ บ้านสไตล์ลอฟจะมี2ห้องนอน 2ห้องน้ำ 1ห้องครัวค่ะ เราไปชมบริเวณด้านในกันเลยค่ะ เราเข้าไปชมห้องแรกกันก่อนนะคะ ห้องนี้ก็จะมี1ห้องน้ำค่ะ เราก็สามารถทำเป็นห้องนอนได้ หรือว่าก็จะเป็นห้องรับแขกก็ได้นะคะ ด้านหน้ามองเห็นวิวภูเขาสวยๆชัดเจนเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูห้องนอนห้องที่2ของบ้านลอฟกันนะคะ ซึ่งห้องนอนห้องที่2นี้นะคะ สไตล์ก็จะคล้ายๆห้องแรกค่ะ ในห้องนอนก็จะมีห้องน้ำ1ห้อง เจ้าของก็ติดแอร์ไว้ด้วยค่ะ ห้องนอนทั้ง2ห้องของบ้านลอฟนี้นะคะ เวลาเรามองออกจากห้องนอนมา เราก็จะเห็นวิวเขาสวยๆทั้ง2ห้องเลยนะคะ บ้านสวนแปลงนี้นะคะ จะมีแอร์ทั้งหมด4ตัวค่ะ ในห้องนอน2ตัว ในครัว1ตัว แล้วก็ที่บ้านน็อกดาวน์อีก1ตัวค่ะ ต่อไปเรามาดูห้องครัวกันค่ะ ห้องครัวจะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายของตัวบ้านค่ะ ห้องครัวเจ้าของติดแอร์ไว้ด้วยนะคะ ออกจากห้องครัวมานะคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งประตูทางด้านนี้ก็จะเข้าออกได้อีกหนึ่งทางค่ะ เป็นถนนสาธารณะก็จะไปบรรจบกันที่ถนนด้านหน้าเลยนะคะ ต่อไปเราไปดูบ้านน็อกดาวน์กันค่ะ ซึ่งระหว่างบ้านน็อกดาวน์นะคะ ตรงกลางระหว่างบ้านลอฟแล้วก็บ้านน็อกดาวน์ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องค่ะ สรุปนะคะ บ้านแปลงนี้ บ้านสวนหลังนี้จะมีห้องน้ำทั้งหมด4ห้องค่ะ ในบ้านลอฟ2ห้อง ข้างนอก1ห้อง แล้วก็ในบ้านน็อกดาวน์อีก1ห้องค่ะ บ้านน็อกดาวน์นี้นะคะ จะมีห้องนอน 1 ห้อง ห้องน้ำ1ห้อง ติดแอร์ไว้ 1 ตัวค่ะ ด้านหลังก็จะมีประตูสามารถเปิดทะลุไปด้านหลังที่เป็นระเบียงด้านหลังของบ้านน็อกดาวน์ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับบ้านสวนหลังนี้นะคะ บนเนื้อที่ 2 ไร่ค่ะตำบลเขาพระหมู่ 12 ท่านเจ้าของขายในราคา 7 ล้านบาทค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม นัดชมกับ Taew ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0847793287 ค่ะ ราคายังต่อรองได้อีกนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถาม นัดชมกับ Taew ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ Taew ฝากแปลงบ้านสวนหลังนี้ไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจโทรหา Taew ได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะ Taew ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย